ครับสวัสดีครับสมาชิกสื่อเรียนรู้ครู สี่จุดศูนย์ นะครับ หลายท่านนะครับบอกว่าอยากจะให้ศน.เฉลิมชัยแนะนำเรื่องของการ ใช้งานโปรแกรม PowerPoint จาก เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะแนะนำนะครับ ให้คุณครูนะครับ ไปที่ ปุ่ม Start ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะ ไปหาโปรแกรม PowerPoint นะครับ เลื่อนมาก็จะมีหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ ออยู่แท็บแท็บนี้เลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมโปรแกรมทั้งหมดนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ เราก็มาดูที่โปรแกรม PowerPoint หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงเลขข้างหลังนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอาเมาส์คลิกนะฮะคลิกเลยนะครับจากนั้นนะฮะ โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือ PowerPoint นะครับ ซึ่ง เปรียบเสมือนหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ เป็น หน้ากระดาษแบบแนวนอนนะครับถ้าเราเปิดมาครั้งแรกนะครับเราก็มา คลิกนะฮะตรงนี้คลิกเพิ่มชื่อเรื่องเนี่ยนะฮะคลิกแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะ ลบตัวนี้ออกนะครับโดยคลิกแล้วเราก็กด delete นะฮะในแป้นพิมพ์ คลิก ตอนนี้เราก็จะได้หน้ากระดาษว่างๆนะครับซึ่ง ด้านซ้ายเนี่ยเราก็สามารถปรับนะฮะได้นะฮะแบบนี้ เอา cursor ไปวางแล้วก็ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับเพื่อ สะดวกในการทำงานนะครับ ตรงข้างล่างตัวนี้นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เรา ปรับลดนะฮะ ให้หน้ากระดาษมันขยายขึ้นนะครับเช่นผมเลื่อนมาด้านบวกนะฮะมันก็ขยายนะฮะ เลื่อนมาด้านลบมันก็จะลดลงนะฮะก็ เพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ PowerPoint ง่ายๆนะครับส่วนเราจะออกแบบอะไรใส่อะไรเข้าไปในนี้ นะครับจะใช้ประโยชน์จาก PowerPoint อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ เมนูแรกที่อยากจะให้เข้ามาใช้งานก็คือตรงเมนูออกแบบนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ แถบเมนู ด้านบนนี้นะฮะ ให้เลือกที่ออกแบบนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ พอคลิกที่ออกแบบนะครับ เมนูด้าน ด้านล่างนะบรรทัดที่สองก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราให้ไปที่ การตั้งค่า หน้ากระดาษนะฮะ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษให้ หน้างานของเราเนี่ย ได้ขนาดที่ต้องการนะครับ เช่นเราคลิกที่การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ มันก็จะมี pop up หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ตรง drop down ตรงนี้นะครับ ก็จะให้คุณครูนั้น เลือกเอานะครับว่าจะ ชอบหน้ากระดาษแบบไหนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะฮะ มันก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับ แบบแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ถ้าเราเลือก เรียบร้อยแล้วแล้วก็ มาคลิกตกลงนะครับ ด้านขวา เอาเป็นว่า มองหาที่เป็นกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ใช้งานเยอะนะครับ ก็คือหน้ากระดาษ เอ สี่ นะฮะ แล้วเราก็มาเลือกแบบแนวตั้งนะครับ ติ๊กตรงนี้นะฮะ แล้วก็ติ๊กตกลงนะครับ เราปรับตรงนี้ดู เลื่อนมาทางลบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือหน้ากระดาษแบบแนวตั้งแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ เป็นหน้ากระดาษขนาด เอ สี่ แบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพาทำงานบนหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างน้อยคุณครูสามารถออกแบบใบงานต่างๆนะครับ ปริ้น นะครับ ให้เด็ก นำไปทำแบบฝึกหัดได้นะครับสำหรับคลิปแรกนี้เลยนะครับ เป็นคลิปเบื้องต้น ในการเข้าใช้งาน PowerPoint นะครับ ผมเฉลิมชัย ถึงดีจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ